อาจารย์คะการที่เราทักหาเขาทุกวันแต่เขาไม่เคยทักหาเราก่อนเลย แสดงว่าเขาไม่มีห่วงหรือแคร์เราเลยใช่ไหม แล้วเราควรหยุดการกระทำของเราไหมคะ ให้เราดูว่าเขาอยากคุยกับเรามากน้อยเพียงใด ถ้าเราทักไปแล้วเขาคุยกับเราเป็นปกติ เขาไม่ได้มีความรำคาญเกิดขึ้น ก็เราสามารถทักไป มันไม่เกี่ยวว่าเราทักไปเขาไม่ทักมา มันไม่ได้เกี่ยวแบบนั้นนะ เพราะถ้าเกิดว่าเราทักทั้งวันน่ะเขาจะมีเวลาว่างตอนไหนที่จะทักหาเรา เพราะเราไม่ได้เปิดโอกาสให้ให้เขาได้คิดถึงเราเลย พอเขากำลังจะคิดถึงเรา เราทักเขาไปก่อนซะแล้ว แล้วเราก็บอกว่าทำไมไม่ทักหาเราเลยแบบนั้นไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราดูว่าเขาปฏิกิริยาตอบสนองเนี่ยเขาคุยกับเราดีไหม ถ้าคุยไม่ดีโอเคก็ลองถอยดูบ้าง ลองทักให้น้อยลง เหมือนที่ผมเคยบอกพูดให้น้อย แต่แก้ไขให้มาก แล้วก็ลดความคาดหวังลงนะครับ ถ้าเขาไม่ทักมาก็ไม่ต้องคาดหวังอะไรในตัวเขานะ
หากท่านใดสนใจนะครับ สามารถทัก inbox เข้ามาในเพจได้ ไม่ว่าปัญหาของความรักของเรากำลังเผชิญปัญหารูปแบบไหนอยู่ จะได้รับคำปรึกษา จะได้รับการแก้ไข โดยใช้ศาสตร์ทางศาสนา จิตวิทยา และวิทยาศาสตร์ รวบรวมกันอยู่ในที่นี่ที่เดียวเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถปรึกษาได้ตลอดชีวิตเลย จนกว่าชีวิตเราจะดีขึ้น สามารถทัก inbox เข้าไปในเพจได้เลยนะครับ สวัสดีครับ